รองเลขาธิการศูนย์พิทักษ์พระพุทธ ชี้ นะโมเขาไว้บูชาพระหาได้ไว้บูชามาร เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระครูปลัดสุวัฒนสัจจคุณ ธีรวิทย์ รองเลขาธิการศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย ได้โพสต์ข้อความพร้อมกับภาพคาถาบูชา ครูกายแก้ว ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวโดยระบุว่า วันนี้วันพระมาไหว้พระบูชาแก้ว อันประเสริฐ ด้วยกัน รัตนะ แก้วอันประเสริฐในพระพุทธศาสนา คือ พระพุทธรัตนะ พระธรรมรัตนะ และพระสังฆรัตนะ เป็นที่พึ่งอันประเสริฐแก่พุทธบริษัท ผู้เข้าใกล้แก้วอันประเสริฐนั้นเรียกว่า อุบาสก อุบาสิกา ถ้าปฏิบัติหน้าที่ตามอุบาสกธรรมทั้งห้า ประการเป็นปฏิบัติบูชาก็จะกลายเป็นอุบาสกแก้วอุบาสิกาแก้วปลนะโมเขาไว้บูชาพระหาได้ไว้บูชามารเมื่อเราบูชาคุณของพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นแก้วอันประเสริฐเป็นสรณะแล้ว ก็ไม่มีการบูชาภูตผีปีศาจตนใดจะประเสริฐกว่าชนี้ นอกจากนี้พระครูปลัดสุวัฒนสัจจคุณยังระบุอีกว่า ความศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญาคือรู้ทางเจริญ รู้ทางเสื่อมและฉลาดในการนำกุศลมาแก้ปัญหานับเป็นหนทางแห่งศรัทธาที่บัณฑิตท่านสรรเสริญ